สวัสดีครับ สำหรับเฉลยของระบบค่าแรงที่อาจารย์ให้โจทย์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นค่าแรงเนี่ยเราก็จะมี สี่ process ถูกไหมครับ ตามโจทย์เลยเนาะ process ที่หนึ่งเราเรียกว่าบันทึก เวลา การทำงานถูกไหมครับ ตามโจทย์อาจารย์นะ process นี่เขียนเป็นวงกลมนะครับ process ที่สองคือ รวบรวม ชั่วโมง การทำงานนะครับ อันนี้ process ที่สอง เพราะโจทย์อาจารย์อะเขียนชื่อไว้ให้อยู่แล้ว ชื่อ process ไว้ให้อยู่แล้วเนาะ process ที่สามนะครับ คำนวณค่าแรง แล้วก็สุดท้าย process ที่สี่ เรียกว่าการจ่ายค่าแรงนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้สี่ process มาก่อนนะครับ คราวนี้ process ที่หนึ่ง อาจารย์บอกว่าพนักงานใช่ไหมพนักงานจะต้องเข้ามาเกี่ยว พนักงานไม่ใช่คนในระบบนะ แต่พนักงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบนะครับ ดังนั้น process ที่หนึ่งเนี่ยพนักงานที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวกับระบบค่าแรงของเราทั้งหมดนะ พนักงานก็มาทำการอะไรครับ ลงเวลาข้อมูลอะไร มาบันทึกข้อมูลอะนะ เวลา เข้าออกงานใช่ไหมอาจารย์เรียกว่าเวลาทำงานละกันนะครับ บันทึกข้อมูลเวลาทำงาน แต่จริงๆแล้วเวลาพนักงานมาบันทึกข้อมูลเวลาทำงานเนี่ย มันจะต้องมีข้อมูลพนักงานถูกไหมเวลาพนักงานสแกนนิ้วหรือว่า มา เขาเรียกว่าอะไรมาสแกนนิ้วมารูดบัตรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องดึงข้อมูลพนักงานคนนั้นขึ้นมาด้วยถูกไหมนะครับ แล้วมันก็จะบันทึกข้อมูลการทำงาน นะ ว่าเข้ากี่โมงออกกี่โมงอย่างเงี้ยเราเรียกว่าข้อมูลการทำงานนะมันก็บันทึกเป็นพนักงานแต่ละคนเนี่ยเวลาเข้ากี่โมงออกกี่โมงนะครับ คราวนี้ อ่าอันนี้อันนี้เกิดขึ้นนี่แอปพลิเคชันที่หนึ่งนี่เกิดขึ้นที่ตรงเครื่องบันทึกเวลานะครับ คราวนี้แอปพลิเคชันที่สองตรงนี้เป็นพนักงานที่ที่จะต้องเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาทำเนาะก็คือฝ่ายที่จะ เอช อาร์ นะที่รวบรวมเวลาการทำงานเนาะมันก็จะดึงข้อมูลพนักงานของแต่ละคนเนี่ยพนักงานแต่ละคนออกมา แล้วก็เอาข้อมูลการทำงานของแต่ละคนออกมานะครับ อ่าอันนี้เป็นการทำงานแบบรายวันเนาะแล้วเขาก็จะมาทำการสรุปพอสรุปปุ๊บมันก็จะมีการสรุปว่าในการเข้าการออกทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วทำงานแต่ละคนนะพนักงานเป็นคนคนเนี่ยทำงานกี่วันมีการขาดมีการลามีการอะไรกี่วันเราเรียกว่าสรุปเวลาการทำงาน ของพนักงานทุกคนนะครับ มันก็จะได้สรุปมาเดี๋ยวเอาตรงเนี้ยเอาชั่วโมงการทำงานตรงเนี้ยนะครับ เวลาการทำงานก็คือสมุดสรุปชั่วโมงทำงานนะนะ เดี๋ยวมันจะเอาตรงนี้ไปคำนวณค่าแรงที่ process ที่สามนะครับ คราวนี้ใน process ที่สามก็หนึ่งแหละ ดึงข้อมูลพนักงานแต่ละคน เพราะว่ามันต้องรู้อัตราเงินเดือนพนักงานแต่ละคนใช่ไหมนะ แล้วก็เอาชั่วโมงการทำงานของเขามานะครับ เพื่อที่ process ตรงนี้มันจะได้เอามาคำนวณ แต่คราวนี้พนักงานแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะมีรายการหักนะ เช่นหักเงินประกันสังคมนะ บางคนเนี่ยเขาไปกู้เงินกับแบงก์แล้วเขาก็มาหักกับบัญชีเงินเดือนอย่างนี้ก็ได้นะ ไปกู้บ้านกู้อะไรอย่างเงี้ย แบงก์เขาก็จะส่งรายการหักของของพนักงานแต่ละคนมานะครับ อ่า หรือว่ามันจะมีข้อมูลการหักอย่างอื่น เช่นหักค่าสาธารณูปโภคหรือค่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะนะครับ อ่า คราวนี้มันก็จะเอาตรงนี้มาคำนวณเป็นการคำนวณค่าแรงนะ มันก็จะได้เป็นสรุปค่าแรงอะนะ สรุปการคำนวณค่าแรง อาจารย์เรียกว่าสรุปค่าแรงแล้วกันนะ หรือเป็นรายงานสรุปค่าแรงอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ตรงนี้แจ้งพนักงานได้นะ แจ้งพนักงานไปนะครับ บางทีมันก็ถ้าเป็นพนักงานบริษัทอย่างเงี้ย บางทีมันเข้าไปในระบบแล้วว่าเป็นสลิปเงินเดือนแล้ว หรือเป็นรายงานการ เอ่อ รายงานการจ่ายเงินเดือน รายงานการหักภาษีอะไรอย่างเงี้ย มันจะ มันจะเป็นลักษณะของสลิปเงินเดือนนะ ส่งไปให้พนักงานดูได้นะครับ อ่ะ สุดท้าย สุดท้ายเราก็มาทำการจ่ายค่าแรง ก็เอาสรุปค่าแรงตรงนี้ถูกไหม แล้วก็เอาชื่อพนักงานต่างๆขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็บันทึกการจ่ายค่าแรง อาจารย์บันทึกไว้ด้านนี้แล้วกันนะครับ ข้อมูลการจ่ายค่าแรงโจทย์จ่ายผ่านตรงไหน ถ้าจ่ายให้พนักงานโดยตรงมันก็ตรงไปที่พนักงานนะ แต่เหมือนว่าโจทย์อาจารย์เนี่ยจะจ่ายไปที่ฝากใครไปจ่ายธนาคารนะครับ ก็คือเอา อ่า ข้อมูลเงินเดือนอะนะ ที่คำนวณได้อะนะ เอาไปส่งให้ธนาคาร แล้วเดี๋ยวธนาคารเขาก็ อ่า ในนี้มันจะมีบอกว่าของใครเลขบัญชีอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ มันก็จะส่งไปที่ธนาคาร ส่วนธนาคารไปเอาเงินให้พนักงานตรงนี้ไม่ ไม่ต้องคีย์ ไอ้ไม่ต้องใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของระบบของธนาคารกับ กับพนักงานไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ เพราะว่า เพราะฉะนั้นใน Data Flow Diagram สี่เหลี่ยมไปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะไม่มีนะ อ่า และธนาคารก็อาจจะตอบข้อมูลกลับมา อ่า เช่นข้อมูลอะไรบ้าง อ่า ข้อมูลการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ย ว่าธนาคารได้โอนเงินเข้าบัญชีพนักงานแล้ว โอนเงินเข้าบัญชีพนักงาน อ่ะ ก็ว่าไปนะครับ ต่อไปคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการส่งข้อมูลรายงานต่างๆให้ผู้บริหารนะครับ ก็ดูว่าเราส่งรายงานอะไรบ้าง รายงานภาษี รายงานอะไรต่างๆไปให้ผู้บริหารนะครับ แล้วเราก็ส่งข้อมูลรายงานอะไรบ้างนะ ไปให้อะไรครับ กรมสรรพากรถูกไหมอ่า ในตัวอย่างอาจารย์เราส่งไปกรมสรรพากรเนี่ย เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับภาษีหักหน้าที่จ่ายอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็คือเฉลยของข้อ เอ่อ ค่าแรงนะ ตามโจทย์ อันนี้ตามโจทย์นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์เพิ่มนิดนึง ถ้าเกิดเรามีข้อมูลไปแจ้งพนักงานด้วยก็ได้นะ แต่ปกติแล้วเราไม่ต้องแจ้งพนักงาน เพราะว่าเงินมันเข้าบัญชีธนาคารเขาก็จะแจ้งไปที่พนักงานเองนะครับ อ่า อันนี้ก็ถ้าเป็นแจ้งไปก็ข้อมูลการจ่ายค่าแรงนะ อาจจะแจ้งว่าจ่ายแล้วกี่บาทกี่บาทอะไรก็ว่าไปนะ แต่ปกติแล้วระบบของแบงก์มันก็จะเป็นคนแจ้งเองนะครับ อ่า สวัสดีครับ